JP Morgan นะครับเขาบอกว่า แม้ว่าราคาของ Bitcoin จะมีการปรับฐานครั้งนี้ อาจจะยังไม่จบนะครับและจะเกิดขึ้นในระยะยาว ฉะนั้น Bitcoin สามารถเพิ่มมูลค่าได้เป็น 145,000 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอน ไอ้ข้อมูลเนี้ย ทำไมทาง JP Morgan ได้ทำการสรุปแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับใครที่ชอบในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ เราได้จั่วหัวกันนะครับว่าความมั่นใจของ JP Morgan นะครับทำไมเขามั่นใจขนาดนั้นนะว่า Bitcoin ราคาในอนาคตเนี่ยจะมีการซื้อขายอยู่ที่ 145,000 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอน อะไรเป็นข้อมูลที่ทำให้เขามั่นใจขนาดนั้นนะครับเราก็จะไปพูดกันระหว่างคลิปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับในเรื่องของความมั่นใจของเขาเนี่ยนะครับของ Bitcoin เนี่ยนะครับเขาสรุปมาอย่างนี้นะครับว่า Bitcoin เนี่ย มันขึ้นมาลงตลอดนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็ขึ้นไปถึง 64,800 ดอลลาร์หรือ 65,000 ดอลลาร์นะครับและก็อยู่ช่วงลงมาในจังหวะบางจังหวะนะครับช่วงหนึ่งประมาณ 40,000 ดอลลาร์นะครับแล้วเขาได้ทำการ ดูนะครับพฤติกรรมของนักเทรดนะครับในกลุ่มที่เราชอบเรียกมักว่าวาฬนะครับเขาบอกว่าตอนที่ราคามันร่วงทะลุต่ำกว่าระดับที่ 40,000 ดอลลาร์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับและตอนนี้เขาเริ่มเก็บสะสม Bitcoin ไว้นะครับมูลค่าเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวหรือคิดเป็นจำนวนประมาณ 50,000 Bitcoin นะครับตามข้อมูลของ Santiment นะครับกระเป๋าที่ถือ Bitcoin นะครับ อยู่ที่ระหว่าง 100 ถึง 1,000 Bitcoin นะครับขึ้นไปก็ถ้าเกิดนับเป็นจำนวนเงินเนี่ยก็ประมาณ 3.2 ล้านดอลลาร์นะครับถึง 328 ล้านดอลลาร์เริ่มเก็บสะสม Bitcoin เพิ่มหลังจากมีราคาร่วงแตะไปประมาณ 37,000 ดอลลาร์ถึง 39,000 ดอลลาร์นะครับข้อมูลของ Santiment นะครับชี้เห็นว่าวาฬกำลังเก็บสะสม Bitcoin นะครับเพิ่มเติมอยู่นั้นนะครับ นักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็เริ่มเทขายกันไปแล้วนะครับว่าเพราะว่าไม่มั่นใจนะครับในสถานการณ์นี้ว่า ราคา Bitcoin เนี่ยจะราคาต่ำเนี่ยยาวขนาดไหนนะครับเพื่อป้องกัน กระแสเงินสดของเขานะครับในการรักษากระแสเงินสดนะครับคือมีการเทขายไปนะครับและก็ตามข้อมูลของบริษัทระบุว่ากระเป๋าเงินที่ถือเหรียญมากกว่า 1,000 Bitcoin นะครับขึ้นไปตอนนี้ถือครองมากกว่า 7.8 ล้านล้าน Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากเลยนับตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมนะครับและเป็นที่สังเกตนะครับนักเก็บสะสมของวาฬนั้นดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับช่วงกระเป๋าเงิน ที่ถือ Bitcoin จำนวน 10 Bitcoin นะครับหรือน้อยกว่ามีเหรียญสะสมน้อยกว่าประมาณ 2.6 ล้าน Bitcoin นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ Bitcoin ก็ไม่สามารถยืนกลับมาที่ 40,000 ดอลลาร์ได้เลยนะครับราคาก็ค่อยๆลดกลับลงมาที่ 33,000 ดอลลาร์อีกครั้งนะครับในขณะที่เขียนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับขณะที่ผมได้รายงานอยู่ตรงนี้ครับก็ดูจากกราฟได้เลยนะครับว่ามันไม่สามารถทะลุไปแนวต้านตรงนั้นได้เลยนะครับที่ 42,500 ดอลลาร์นะครับและอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่ามูลค่าของ Bitcoin เนี่ยยังสามารถขึ้นเป็นตัวเลข 6 หลักได้ในปีนี้นะครับโดยนักวิเคราะห์ของ JP Morgan นะครับก็สรุปนะว่าราคาของ Bitcoin ในอนาคตจะไปถึงหลักแสนได้แน่นอนคือ 145,000 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับจากข้อมูลระยะยาวนะครับซึ่งระยะสั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก็ ความมั่นใจของเขานะครับในเรื่องของราคา Bitcoin ที่จะไปได้ถึงขนาดนั้นมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับคือข้อมูลของวาฬนะครับที่เริ่มมีการเข้ามาทุบราคานะครับของ Bitcoin มากขึ้น2นะครับคือข้อมูลที่ บรรดาแมงเม่านะครับหรือคนที่เก็บสะสม เหรียญนะครับในระยะสั้นก็เริ่มเทขายมากขึ้นเพราะกลัวว่าสถานการณ์ ในตอนนี้นะครับยาวนานมากๆนะครับ และก็ในส่วนที่3นะครับก็เรื่องของราคาของ Bitcoin ที่ในระยะสั้นนี้จะไม่ เกินไปถึง 40,000 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับหรือ 42,500 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับยังต้องอยู่ในสงครามทะเลสีเลือดกันต่อไปนะครับซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็ เนี่ยเป็นสัญญาณนะครับของการที่ พวกวาฬนะครับเข้ามาเก็บของถูกมากยิ่งขึ้นนะครับและทำให้ นัก เล่นนะครับรายย่อยเนี่ย ก็น่าจะไปเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนข้อมูลสนับสนุนนะครับว่า Bitcoin ราคามันจะไปถึง 145,000 ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า พฤติกรรมเหล่านี้นะครับในตลาดของตลาดคริปโตนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในกระเป๋าของ wallet ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากสยามบล็อกเชนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับและกดปุ่มติดตามด้วยนะครับเรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับในนั้นก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเทรดในเหรียญต่างๆนะครับแล้วข่าวสารต่างๆหาเราได้ที่แถบชุมชนนะครับหรือใต้โพสต์นี้ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับก็ สามารถเข้ามาทักเราได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ